ทำไมจนถึงนาทีนี้ไม่พูดกันตรงๆว่าโอเคปัญหามันอยู่ตรงไหนแล้วจะเอายังไงซึ่งผมเข้าใจว่ามันเป็นปฏิบัติการซื้อเวลานะฮะเพราะว่าณขณะนี้เอาสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าเงินมันไม่พอเงินมันมีแค่
อืม ครับ อืม
187,700 ล้านงบของปี
ครับ
2568 ไอ้สำหรับ
ครับ
2567 กลุ่มเปราะบางได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาทยอยจ่ายแล้ว25 26 27 28 เนี่ย
วันที่25ลงท้ายด้วยศูนย์บัตรประชาชน
กับกลุ่มพิการ
รับเลยวันนั้นน่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็1ถึง3แล้วก็ 4ถึง6แล้วก็7ถึง10 ฮะ
ครับ 7 ถึง 9ดิ7 ถึง 9 ก็วันที่30ตอนแรกผมงงนะเอ้ามันกระโดด28
7 ถึง 9 ฮะ
29 ไปได้ยังไง
มันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
ติดเสาร์ที่
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
คนรอคนรอเข้าใจคนรอไหม
ก็ อดทนหน่อยอดทนหน่อย <laughs> ก็ติดเสาร์อาทิตย์หน่อยนึง
ครับ
ก็อันนี้คุณได้คนละหมื่นไปเอาไปใช้ไปแต่ไอ้ที่เหลือที่ลงทะเบียนไปแล้วนี่ซึ่งเข้าใจว่าปิดเมื่อวานไปแล้วใช่ไหม
เห็นบอก32ละเอา33แล้วเหรอฮะโอ้โห
33 เข้าใจว่า 33ทีนี้ไอ้กลุ่มที่ยังไม่ได้ลงจะไปสมาร์ทโฟนเขาก็โลกเลื่อนไปส่วนไอ้ที่ลงไปแล้วจะยืนยันสิทธิ์เขาก็อ้างว่าเดี๋ยวเขาต้องไปดูเช็ค
อืม
รายละเอียดนะว่ามันทับซ้อนกับกลุ่มเปราะบางตรงไหนยังไงแล้วก็สิทธิ์ถูกต้องไหม
อืม
ก็แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอแจกเงินให้จบก่อนค่ะ
โอ้
ซึ่งผมก็งงว่าทำไมต้องรอ
ก็เป็นเฟสไป
คุณแจกก็แจกไปดิใช่ไหม ก็ ลีลา
คือจริง
กระเบื้องอะกระเบื้อง
จริงจริงเนี่ยไหนๆก็ไม่ทันปีนี้อยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
ก็อย่าให้เขารอไปอีกนาน นั่นก็คือทุกอย่างก็เข้าระบบอันนี้ก็แจกไปอันนี้ก็ให้ยืนยันไป
ดูการ์ตูนนี้ดูการ์ตูนนี้
โอ้ ครับ
ระวังพวกมิจฉาชีพหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวในแอปนี้แล้วจะได้เงินหมื่นคือแอปทางรัฐ
โอ้
แล้วก็มีพาดหัวว่าโดนไป30 ล้านคนแล้วเตือนหน่อย
โอ้
ตำรวจไม่ยอมออกมาเตือน
ครับ
หลอกคุณหลอกดาวให้ไปลงทะเบียนแล้วตกลงก็เงื้อค้าง
อืม
ยืนยันสิทธิ์ก็ไม่ยอมยืนยันนะฮะแล้วไอ้ที่เหลือที่ต้องไปลงก็ไม่ยอมให้ลง
ครับ
คือปัญหาเนี่ยก็คือมันเงินมันไม่พอมันต้องใช้อีกราวๆ300,000
ครับ
ล้านถ้ามันจะต้องแจกอีกนะ
ครับ
ทีนี้ด้วยความเขาก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะมันมีเงินแค่ 187,700 ล้านแล้วจะเอายังไงดีตอนแรกก็แผนแรกก็คือเอาว่าแจก 5,000 ก่อนแล้วเดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้าหาเงินอีกก้อน
อืม 5,000 ได้เงินสดด้วยนะอ่า
แล้วอีก 5,000 ก้อน2เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดิ้นหาเงินมาถ้ากลางปีงบมันยังไม่มีก็ไปนู่นเลยปี68ไอ้ปี69ไปเลย
อืม อืม ครับ
แต่ว่าก็คงอ่านแล้วว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ ลำบากว่ะก็เลยกะปรับแผนนะก็รัฐมนตรีพิชัยก็เลยกะว่าจะมาทำปรับโครงสร้างเศรษฐกิจระยะกลางระยะยาวอะไรของเขาน่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วทีนี้เขาก็แถลงแล้วในสภาแต่ที่มันประหลาดมากคือคุณจุลพันธ์ก็ยังปากแข็ง
ครับ
วันนี้ก็ออกมาพูดเหมือนกับว่ามีเงิน
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนใช่ไหม
รอคือพูด3คนไม่ตรงกัน
อืม
นะคนที่พูดก่อน ในวันเดียวกันก็คือ
อืม
นะรองพิชัยนริพพันธ์รองพิชัยชุนหวชิระที่ไปแถลงในสภา
รัฐมนตรีคลัง
กับรองอ้วน
ฮะ
นะตอนนั้นน่ะยังไม่ไปรับตำแหน่งที่กลาโหม
อืม
แต่คนที่ชัดที่สุดนะฮะเอาเป็นว่าที่สุดกันคนละทาง
อืม
นะฮะ รองนายกพิชัยชุนหวชิระบอกว่าหลังวันที่20เงินคงจะเข้านะนั่นน่ะก็ชัดเจน
อืม อันนั้นกลุ่มเปราะบาง
นะกลุ่มเปราะบางแต่รองอ้วนเนี่ย บอกเป็น2กลุ่มเลยสำหรับกลุ่มหลัง
อืม
นะกลุ่มหลังจะได้ก่อนสิ้นปี
อืม
ก่อนสิ้นปีเนี่ย 5,000 นะอีก
อืม
5,000 เดี๋ยวรอปี 68 เนี่ยมันชัดเจนขนาดนั้นแล้วแต่พอพ้นไปไม่กี่วันเปลี่ยนมาถึงอีกสัปดาห์หนึ่งนะฮะรองนายกพิชัยชุนหวชิระได้ไปตอบคำถามในสภานะแล้วตื่นเช้ามาบอกว่าปีนี้ไม่น่าจะทันส่วนรองอ้วนแหละครับไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วตอนนั้นบอกว่าเอานะให้เขาทำเฟสแรกเสร็จแล้วและย้ำว่าแล้วเฟส2ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
อืม แกบอกว่าปีหน้า อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเอาแล้ววันก่อนไม่ได้เห็นบอกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนี่ย
อืม คือตอนนี้เท่าที่ออกจากปากของคณะรัฐมนตรีก็คือว่า ถ้าเรายึดรัฐมนตรีพิชัยเป็นคนที่ควรจะมีน้ำหนักเนี่ย
ครับ เป็นสาระเลยนะฮะเพราะท่านเป็นรองนายกเนี่ย
ก็คือ ไม่ทันปีนี้แน่ๆแล้วนะฮะส่วนว่าจะแจก 5,000 หรือ 10,000 เนี่ยก็ฟังดูว่าอาจจะไม่แจกเพราะใช้คำว่าจะเอางบ 180,000 เนี่ยไปทำอย่างอื่น
ทำโครงการอื่น
ที่ ทำให้เศรษฐกิจแข็งแรงขึ้นนะก็คือไปปรับโครงสร้างเศรษฐกิจระยะกลางระยะยาวอะไรเนี่ยนะแล้วเหลือถึงจะเจียดมาซึ่งผมก็บอกว่าเอ๊ะคำนี้มันจะเหลือได้ยังไงมันจะเหลือยังไงมันก็ยิ่งถ้าเหลือน้อยยิ่งไม่พอหนักเข้าไปอีกเพราะมันต้องใช้เงินเยอะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นผมก็ตีความว่าจากประโยคนี้ก็คงไม่ทำแล้ว แต่ก็ดูเหมือนทาง คุณจุลพันธ์เนี่ยในทางการเมืองคงกลัวเสียแต้มก็เลยออกมาพูดทำนองว่าอุ้ยมีเงินตั้ง 180,000
ครับ
นะฮะแต่ให้อดใจรอหน่อยเดี๋ยวมีรายละเอียดยังไงแล้วจะมาบอก
ครับ
วันนี้ล่าสุดสำนักงานพัฒนารัฐบาลสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนนะหรือตัวย่อ DGA เนี่ยนะเขาก็ออกมาประกาศแล้วรองผู้อำนวยการรักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยคุณไอรดาเหลืองวิไลเนี่ยแกบอกว่ายกเลิกงานจ้างพัฒนาระบบแพลตฟอร์มการชำระเงินหรือ Payment Platform โดยวิธีการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม ครับฮะ
เนื่องจากไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอตามวันเวลาที่สำนักงานกำหนดนะสรุปไม่มีใครเสนอเลย
อืม
นะแล้วก็ยกเลิกไปประกาศณวันที่27 สิงหา
ครับ
ซึ่งความจริงยกเลิกไปตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งมาบอกเรา
ครับ
วันนี้ล่อเข้ามาตั้ง
โอ้โหตั้ง 27แล้วมาเป็นข่าววันนี้นะครับ
16 แล้ว ซึ่งแสดงว่าล้มมาตั้งนานแล้วฮะ
ครับ
ซึ่งจำได้ไหมผมก็บอกแล้วไม่มีใครทำหรอก
ครับ
อันนี้ก็พิสูจน์ว่าผมพูดถูกต้องนะฮะแล้วก็ เดิมนี่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเนี่ยใช้กรอบงบประมาณ95ล้านทีนี้ถ้าไปดูว่าทำไมไม่มีคนเสนอเนี่ยนะแนวคิดเขาเนี่ยเป็นผมผมก็ไม่เสนอ
ครับ
ก็คือบอกว่าจะต้อง ทำแอปพลิเคชันที่เป็น super app เนี่ยนะฮะที่สามารถที่จะ ลงทะเบียนได้จำนวนมหาศาลแล้วแอปพลิเคชันที่ว่าเนี่ย payment platform เนี่ยนะ
ครับ
จะต้องสามารถเลือกใช้แอปพลิเคชันของธนาคารหรือแอปพลิเคชันทางการเงินหรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์รายใดก็ได้ที่เข้าร่วมโครงการในการชำระเงินหรือรับชำระเงินก็คือไอ้ Open Loop ที่เขาพูดถึงซึ่งมันยากมากตรงนี้แล้วมันมีปัญหาเรื่อง
ครับ
Security กับสถาบันการเงินอื่นๆเขา
ครับ
แล้วหัวใจอีกอันหนึ่งที่ทำให้มันยากมากเข้าไปอีกก็คือว่าแพลตฟอร์มนี้จะต้องมีการตรวจสอบรายการให้เป็นไปตามกฎกติกาภาครัฐกำหนดเช่นในส่วนของผู้ชำระเงินและผู้รับชำระเงินก็คือ transaction processing system
อืม
มันก็คือชาวบ้านก็มีเงื่อนไขใช่ไหมว่ารัศมีเท่าไหร่ในอำเภอ
ครับ ครับ
ซื้อได้ negative list ซื้อได้รอบ ต้องมีคุณสมบัตินู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะเรื่องเงินเรื่องอะไรนะเงินเรื่องภาษีใช่ไหมฮะต้องฐานภาษีเท่าไหร่ต้องมีเงินฝากเท่าไหร่ขณะเดียวกันร้านค้าก็ไปกำหนดเขาอีกต้องทอด 1ทอด2อะไรเนี่ยนะ
อืม อืมครับฮะ ครับ โอ้ครับ
แล้วก็ยังมี negative list อีกไอ้พวกเนี้ยมันเขียนโปรแกรมเนี่ยซอฟไอ้เขาเรียก coding เนี่ยมันยากนะฮะ
ฮะ ฮะ ครับ
แล้วยังไปกำหนดว่าจะต้องบันทึกเก็บข้อมูล backup สุดท้ายเข้ารหัสบล็อกเชนอีกซึ่ง
อืม
มันก็เลยยิ่งยุ่งวุ่นวายไปใหญ่เพราะนั้นไอ้งบ95ล้านทำไม่พอหรอก
อืม ครับ
เพราะนั้นก็ไม่มีใครเสนอ
ในพี่โก้ถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านทำการบ้านสักนิดหนึ่งในวันอภิปรายนโยบายรัฐบาลวันที่ 12 13 ต้องรู้แล้วว่าที่ท่านกำลังชี้แจงและที่ท่านยืนยันอยู่นั้นเนี่ยแล้วทำไมนะไปยกเลิกเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่
ฮะ มันต้องรู้เนอะ
27 สิงหาคม
อ่าอ่า
อย่างนี้ท่านรัฐมนตรีแต่ละท่านที่จะลุกขึ้นชี้แจงก็คงจะต้องสะดุดกึกว่าเรา
อืม
ยกเลิกด้วยเหตุนี้และเรากำลังจะประกาศนะฮะให้เสนอราคากันใหม่ประมูลใหม่ก็ว่ากันไป
ประมูลใหม่อะไรก็ว่าไป อืม
นะฮะ เอาก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ท่านรองนายกพิชัยชุณหวิชิระได้ชี้แจงในสภากับสิ่งที่ คุณจุลพันธ์ออกมาสื่อสารกับสังคมนั้นยังไม่ตรงกันเงิน 180,000 ล้านบาทมีแน่จากงบประมาณที่ตั้งเอาไว้อยู่ในงบปี 68 แต่เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องใช้มากถึง 300,000 ล้านอย่างที่พี่โก้ว่าแต่ 180,000 ล้านบาทนั้นเนี่ยในส่วนของรองพิชัยบอกว่าจะไปดูว่าจะเอาไปทำโปรเจกต์อะไรที่มันทำให้เศรษฐกิจระยะกลางระยะยาวแล้วก็โยงไปถึงตัวเลข GDP นู่น
อืม
นะแต่คุณจุลพันธ์กลับมองว่า 180,000 ล้านบาทยังไงก็ต้องแจกแล้วก็แจกเฟส 2ได้แน่รอหน่อย
อื
เนี่ยเพราะนั้นพอถึงวันที่จะต้องเอามาแจกหรือจะต้องทำอะไรกันต่อเนี่ยในครม.คงจะต้องคุยกันพรุ่งนี้เนี่ยนะถ้าจะถามกันซะให้ชัดว่าระหว่างคนที่เป็นว่าการกับคนที่เป็นช่วยว่าการพูดคนละคำตกลงจะให้ยึดคำไหน
ม